สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเมื่อเร็วๆนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เครือข่ายนักพัฒนาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีดังนี้ผสมเทียมโคนายฉลวยบุญศาสตร์บ้านเลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีและได้ทำการติดตามลูกโคเกิดนายสมนเลาะโตหยมบ้านเลขที่ สิบแปดทับห้าหมู่หนึ่งตำบลทุ่งพลาอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีพร้อมกันนี้ยังประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้เครือข่ายนักพัฒนาให้ความรู้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และสำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้าจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดนราธิวาสเข้าพบประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพโดยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บรายงานผสมเทียมโคประจำเดือนพฤศจิกายนมอบยาเวชภัณฑ์พร้อมกับพบปะเยี่ยมสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพอีกทั้งได้แนะนำวิธีการป้องกันโรคที่เกิดกับโคให้กับนายสุงกิปลีสารีณกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพกลุ่มสุไหงโกลกบ้านปาเสมัดหมู่ห้าตำบลปาเสมัดอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน